หลังจากที่หน่วยทุ่นระเบิดของไทยเมื่อวานนี้ออกแถลงการ ทีแม็กของไทยเอาของไทยก่อน โดยทุ่นระเบิดของไทยเมื่อวานนี้ออกแถลงการท่านผู้ชม เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับเหตุระเบิดล่าสุด ที่บริเวณห้วยตามาเรีย พื้นที่ระหว่างเขาพระวิหารกับห้วยกับภูมะเขือ
ค่ะ
ผลการตรวจทุ่นระเบิดเป็นยังไง ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติของไทย ประนามกัมพูชาลอบโจมตีด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ พฤติกรรมมุ่งคุกคามลุกล้ำอาณาเขตไทยใช้อาวุธทุ่นระเบิดไม่ต้องการยุติความขัดแย้งไทยกัมพูชาอย่างที่พยายามจะนำเสนอผ่านเวทีโลก โดยที่ ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างที่กำลังพลของไทย กำลัง
ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบนเส้นทางที่ใช้เป็นประจำ พื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาเคยลุกล้ำเข้ามาวางกำลังค่ะ ก่อนจะถอนกำลังออกไปหลังจากเกิดเหตุประทะ หลังจากทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้ว ฝ่ายไทยก็เข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่ 17 ตุลาคม และดำเนินการเสริมความมั่นคงในพื้นที่ กวาดล้างทุ่นระเบิด วางเครื่องกีดขวาง ลวดหนาม
นั่นแปลว่าพื้นที่นี้ ไทยได้ควบคุมพื้นที่ตั้งแต่ 17 ตุลาแล้วได้ดำเนินการกวาดล้างทุ่นระเบิดไปแล้ว
ใช่ค่ะ
กวาดล้างไปแล้ว
มีการเอาเครื่องกีดขวางมาวางเอาไว้ด้วย
วางลวดหนามแล้ว
ค่ะ
ลาดตระเวนปกติเลยต่อเนื่องเป็นต้นมา 9 พฤศจิกา
ตรวจพบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้บริเวณเส้นทางลาดตระเวนถูกลักลอบเข้ามารื้อถอน
และวันที่ 10 พฤศจิกาจะไปซ่อมไงหน่วยในพื้นที่เนี่ย
ก็จัดกำลังชุดลาดตระเวนร่วมกับชุดทหารช่างเข้าพิสูจน์ทราบ ไปซ่อมแซมแนวลวดหนามที่ถูกรื้อถอนออกไป
และพอเข้าไปปุ๊บ
กำลังพลก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดเลยค่ะ
คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากกรณีมาตัดลวดหนามแล้วเอาระเบิดมาวาง
ค่ะ
วันที่
ใช่ค่ะ
9 แล้วพอวันที่ 10 เราจะเข้าไปซ่อมเหยียบกับระเบิดเพราะพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ซึ่งเราเคลียร์กับระเบิดไปแล้ว
ไม่มีทุ่นระเบิดอยู่ในพื้นที่แล้ว
แล้วมาได้พบลูกเดียวถ้าอ้างว่าตกค้างไหม เคลียร์ไปแล้ว
ค่ะ
นอกจากลูกที่ระเบิดยังมีอีก3ลูกวางเป็นยุทธศาสตร์เลย
เป็นกลุ่มๆค่ะ
ทางทีแม็กว่ายังไง
คือทางทีแม็กบอกว่าหน่วยในพื้นที่ก็ประสานขอให้ชุดตรวจค้นหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่3
คืออันนี้เนี่ยจะเป็นชุดเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
รวมถึง EOD กับผู้ที่เกี่ยวข้องพิสูจน์ทราบ หลักฐานที่ปรากฏ
ก็
วางใหม่นี่โคตรชัดเลยก็คือ
ไปเจอร่องรอยเลยค่ะ เป็นหลุมระเบิด เป็นเศษชิ้นส่วนระเบิดที่ทำงานแล้ว สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2
ซึ่ง
ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 ที่ยังไม่ทำงานอยู่บริเวณใกล้เคียงกับหลุมระเบิดอีกจำนวน 3 ทุ่น
และเป็นการลอบวางใหม่เพราะไอ้รากไม้ยังเพิ่งถูกตัดอยู่เลย
ใช่ค่ะ
รากไม้นึกออกใช่ไหมต้นไม้เนี่ยมันจะมีรากไม้ออกมา ตัดรากไม้แล้ววางระเบิด
ค่ะ
เพิ่งถูกตัดจะบอกระเบิดตั้งแต่สงครามเก่าได้ยังไง
ทางทีแม็กบอกว่านี่มีเป้าหมายเพื่อมุ่งทำร้ายกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางอยู่เป็นประจำและหวังให้ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อฝ่ายไทย
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติของไทย
ขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่แสดงออกถึงความไม่จริงใจในการร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเป็นอุปสรรคสำคัญนำไปสู่ที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพในภูมิภาค
นี่ฮะและทำลายความเชื่อมั่นต่อทุกประเด็นที่กัมพูชาเคยให้คำมั่นในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ คือ ถ้าเรื่องนี้ นี่มันหลังจากลงนามในปฏิญญาวันที่เท่าไหร่26 ตุลา
26 ตุลาค่ะ
9 พฤศจิกาตัดลวดหนามเอาระเบิดใหม่มาวาง นี่คืออะไร อีกด้านหนึ่งเมื่อเช้านี้ตรงกันข้าม CMAA เป็นหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดของฝั่งกัมพูชา ออกแถลงการบ้าง อ้างว่าสื่อไทยกล่าวหากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ไม่จริง บอกเป็นทุ่นระเบิดเก่า พร้อมกับเรียกร้องกับประเทศไทย อย่าใช้เหตุทหารเหยียบกับระเบิดบระงับปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ที่ลงนามกัน 26 ตุลาคม นี่ อันนี้เป็นการแถลงล่าสุด หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือ CMAA เรียกร้องยังไง
ให้ประเทศไทยงดใช้เหตุการณ์ทุ่นระเบิดมาเป็นข้ออ้างในการระงับแถลงการร่วมที่ทั้งสองประเทศลงนามเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 โดยฝ่ายเดียว โดยหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการรายงานข่าวจากสื่อมวลชนไทยบางสำนักที่จงใจใส่ร้ายกัมพูชาโดยกล่าวหาว่ากัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนกัมพูชาทำงานอย่างหนักเพื่อกำจัดทุ่นระเบิดและความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับชุมชนจากทุ่นระเบิดและเศษระเบิดจากสงครามความพยายามของกัมพูชาได้รับการยกย่องอย่างสูงจากประชาคมโลกในฐานะประเทศต้นแบบและประเทศผู้นำด้านปฏิบัติการทุ่นระเบิดระดับโลก CMAA ถือว่าข้อกล่าวอ้างดังกล่าวไม่มีมูลความจริงค่ะและเป็นอันตรายต่อความพยายามของหน่วยปฏิบัติการการประสานงานร่วม JCTF ซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการกำจัดทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมและสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ว่ากันต่อเขาดื้อๆเลย ที่บอกระเบิดเก่าสอดคล้องกับแถลงการกระทรวงกลาโหมโดยพลโทหญิงมาลี
ค่ะ
สอดคล้องกับแถลงการกระทรวงการต่างประเทศโดยนายปรักสุคน แถลงต่อว่าไง CMAA คือฝ่ายทุ่นระเบิดของเขมร
ในฐานะประเทศที่รักสันติกัมพูชาขอเรียกร้องให้ไทยงดเว้นการใช้เหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาไทยเป็นข้ออ้างในการระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาที่ลงนามร่วมกันเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็ยังพูดถึงการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาด้วยนะคะซึ่งครั้งที่ 22 นี้กำลังจะจัดขึ้นปลายเดือนนี้แล้วค่ะที่กรุงเจนีวาทาง CMMA เขาออกมาเรียกร้องให้ประเทศไทยและภาคีอื่นๆทำรงไว้ซึ่งจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือวัฒนธรรมแห่งการเจรจาเคารพซึ่งกันและกันยึดมั่นในหลักการด้านมนุษยธรรมรวมถึงกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันในการปลอดทุ่นระเบิด ข้อกล่าวหาหรือความพยายามที่จะนำประเด็นทุ่นระเบิดมาสู่ประเด็นทางการเมืองโดยไม่มีมูลความจริงอาจบั่นทอนความไว้วางใจซึ่งกันและกันและทำลายชื่อเสียงของรัฐภาคีรวมถึงเจตนารมณ์ของอนุสัญญาออตตาวาได้ ทาง CMMA ยังระบุด้วยนะคะว่า จุดยืนที่มั่นคงของกัมพูชาในฐานะผู้สนับสนุนอย่างแข็งขันและเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวากัมพูชาจะไม่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดใหม่ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่ก็เป็นแถลงการล่าสุด ของทางหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดของทางกัมพูชานะคะหรือว่า CMMA ค่ะ ก็ออกแถลงการ เขาก็อ้างว่าสื่อไทยไปกล่าวหาว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ ไม่เป็นความจริงเลย
นี่ ก็เป็นนั้นว่าโต้ตอบยืนยัน กล่าวหาว่าทุ่นระเบิดเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม มันก็คงเถียงกันไม่จบอ่ะนอกจากหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่งเราเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว ถ้าดูจากข้อมูล นี่เป็นหน่วยเก็บกู้ระเบิดที่เป็นทางการคือ TMAC ของไทยหรือ TMAC ของไทย
CMA อ๋อค่ะ
กัมพูชาเนี่ยเขาเป็น CMAA
ค่ะ
ก็เป็นนั้นว่า ขนาดไอ้พวกรากไม้ยังตัดเลย ตัดเพื่อจะวางอ่ะ เขาไม่ได้ส่งภาพมาเป็นหลักฐานมีบ้างไหม ตอนที่ไปเก็บกู้และลักษณะการวางจุดดูสิ เป็นภาพการวางเลยว่าลูกที่หนึ่งที่ระเบิดไป ลูกสองลูกสามลูกสี่มันเป็นเขาเรียกว่าวางแบบยุทธวิธี
วางเป็นกลุ่มๆนะคะ
มันจะตกค้างได้ยังไง ตกค้างแบบเป็นกลุ่มเลย คือถ้ามันหลงเหลือ เอาไปว่าสมมติว่าถ้าเคลียร์ไปแล้วมันเหลืออยู่เนี่ย
ค่ะ
มันควรจะสักลูกหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็ต้องเก่าๆหน่อย
เนี่ย วางกันแบบนี้ แล้วเส้นนี้ เขาไปเคลียร์พื้นที่แล้ว
ค่ะ
และถึงวางลวดหนามแล้ว
ค่ะ
แล้วเดินเป็นประจำ
เป็นเส้นทางลาดตระเวนอยู่เป็นประจำ
ท่านผู้ชมต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่เฟิร์นตั้งข้อสังเกตคือลาดตระเวนใหม่ๆตอนนั้นหลังจากยุติหยุดยิงอ่ะ
ค่ะค่ะ
ไอ้ช่วงนั้นมันยังมี
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว
เพราะไปเคลียร์หมดแล้ว
ใช่ลวดหนาม วันที่9รอยตัด
ค่ะ
วันที่10จะไปซ่อมเหยียบกับระเบิดเลย นี่ไง